ตำรวจจังหวัดชลบุรีนำตัวผู้ก่อเหตุที่ร่วมกันปล้นรถขนเงินของบริษัทแซมโก้ที่ด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหนองข้างคอกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังยอมรับว่าทำจริงค่ะ ตำรวจภูธรเมืองชลบุรีนำตัวนายออมสินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังร่วมก่อเหตุปล้นทรัพย์รถขนเงินของบริษัทแซมโก้ได้เงินสดไปกว่า 5,300,000 บาทบริเวณด้านหน้าตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหนองข้างคอกเมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ก่อนหน้านี้ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุได้ 3 คนประกอบไปด้วยนายยุทธนากิติยุทธนาวินรับหน้าที่ขับรถตู้นายโยธินสำเริงจิตและอีกหนึ่งคนเป็นผู้ก่อเหตุผู้หญิงทำหน้าที่เช่ารถตู้โดยทั้งหมดให้การรับสารภาพและตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา กระทั่งล่าสุดนายออมสินเพิ่งยอมรับสารภาพทำให้วันนี้พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตร10นำตัวนายออมสินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพิ่มเติม ตั้งแต่จุดนัดพบกับนายยุทธนาซึ่งทำหน้าที่ขับรถตู้และขับรถตู้ไปจอดใกล้กับจุดเกิดเหตุก่อนที่นายออมสินจะขับรถจักรยานยนต์หรือรถพุ่มพวงก่อเหตุชิงเงินได้สำเร็จค่ะ จากนั้นได้ขับรถไปขึ้นรถตู้ที่นายยุทธนาจอดรอ และได้ไปแบ่งเงินและเผาถุงใส่เงินบริษัทซัมโก้ข้างสุสานจีนก่อนจะแยกย้ายกันหลบหนี เมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมานายออมสินก่อเหตุชิงเงินสดจากพนักงานบริษัทซัมโก้บริเวณตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหนองข้างคอกเขตอำเภอเมืองชลบุรีได้เงินสดไปกว่า 5,300,000 บาทโดยทีมสืบสวนสอบสวนได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิดและพยานในที่เกิดเหตุนะคะใช้เวลาเกือบ1 เดือนก่อนจะจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดค่ะ ส่วนความคืบหน้าการโจรกรรมตู้ ATM ธนาคารกรุงศรีอยุธยาภายในซอยกิ่งแก้ว 22/1 หรือว่าซอยเพิ่มสงวนตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเมื่อช่วงเช้ามืดวานนี้เจ้าหน้าที่คาดว่ามีเงินสดประมาณ 2 ล้านบาทซึ่งคาดว่าขณะนี้ตำรวจพยายาม ที่จะสืบสวนและพบเบาะแสรถกระบะที่ใช้ในการก่อเหตุแล้ว โดยพยานแวดล้อมระบุว่าพบเห็นรถต้องสงสัยในช่วงเวลาเกิดเหตุและมีบุคคลก่อเหตุมากกว่า 1 คนค่ะ